ไตเสื่อม
ครับ
ระยะ3มาเท้าบวมก็ทานวันละซอง
ใช่ไหม 9
ค่าไตดีขึ้นเป็น59
ก็วันนี้เรามาพบกับแม่สุวิมลนะครับ อยู่ที่ จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรีนะครับ สวัสดีคุณแม่อีกครั้งครับ
ชื่อสุวิมลค่ะแล้ว อาชีพแม่บ้าน <coughs> อายุ84 ปี
แล้วก่อนหน้านี้ที่มาทานตัวผลิตภัณฑ์ของเจลพัทนะครับอุมิฮาร์ตรงนี้คุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับ
ก็เป็นความดัน
มีความดันสูง
ไตเสื่อม
พอไตเสื่อมนี้คือไตเสื่อมถึงระดับไหนครับ
ระยะ3มา
ระยะ3คุณแม่จำค่า GFR ค่าของไตได้ไหมครับ ตอนนั้นตอนเริ่มต้นนะครับ
47
โอ้47 ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบวมด้วยนะครับ
เท้าบวมอะค่ะ
โอ้เท้าบวม
เท้าบวม
พอเท้าบวมคุณแม่ก็เลยปรึกษาทางลูกสาวใช่ไหมครับ
เขาแนะนำ
ตัวนี้ก็เป็นอูมิกับฮาร์ทคุณแม่ก็ทานโดยดีเลยคือเหมือนว่าพอลูกสาวซื้อให้ก็
ก็ทานวันละซองทีแรกก็2
ใช่ไหม ว่า
ซอง
ครับ ตอนแรกทาน
ทานเช้าเย็น
เช้าเย็น2ซองนะครับตัวนี้2ซอง
ใช่
ตัวเขียว2ซอง
ใช่
สีเหลือง
ซองเดียว
1ซองเดียว ก็รวมกันเป็น3ซอง แล้วหลังจากทานตรงนี้นะครับ เห็นว่าได้ผลลัพธ์ดีมากนะครับ ประมาณกี่วันนะครับที่ขายุบได้ครับ
ก็10 กว่าวัน
และพอครบเดือนคุณแม่ก็ไปตรวจ9
ค่าไตดีขึ้นเป็น59
โอ้ก็ถือว่าทับใจเกือบจะระยะไตเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความดันตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้น
ก็แปลว่าความดันดีขึ้น ไตก็
ก็ดี
ดีขึ้น ไม่บวมอีกแล้วโอ้สุดยอดเลยนะครับ แปลว่าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ชื่นชอบ แล้วก็ทานเป็นประจำเลยนะครับ
ค่ะ รสชาติดีทานง่ายถ้าใครมีปัญหาสุขภาพไตขอแนะนำทานตัวนี้นะคะ